สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมารณรงค์การทิ้งขยะในตึก 36 ตึกคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะ มาเริ่มกันเลย นี่นะคะเราก็จะมีกระดาษรีไซเคิลนะคะที่ได้มาจากงานเอกสารนะคะ เอามาไว้ให้ หอพระอนามัยเพื่อที่จะได้ทิ้งอย่างถูกสุขลักษณะค่ะ
ค่ะนี่นะคะคือป้ายรณรงค์ไม่ให้ทิ้งขยะลงในชักโครกค่ะ
การที่เราทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะ มันจะทำให้บริเวณเหล่านั้นไม่สะอาดดูสกปรกค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงควรทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทางเพราะจะทำให้บริเวณเหล่านั้นดูสะอาด ค่ะ
ค่ะ ถ้าเราช่วยกันรณรงค์ไม่ทิ้งขยะลงโถส้วมนะคะ มันก็จะทำให้ห้องน้ำสะอาดแล้วก็ไม่อุดตันทำให้ห้องน้ำน่าเข้าค่ะ